สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมได้เห็นข่าวอันหนึ่งดูแล้วค่อนข้างน่าเป็นห่วงว่ามันอาจจะเกิดขึ้นกับคนไทยสักวันหนึ่งก็ได้ เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องราวของอินฟลูเอนเซอร์สาวชาวอินโดนีเซียที่เขาไปผ่าตัดหน้าอกที่คลินิก แล้วได้ยาสลบหลังจากนั้นเนี่ยเกิดอาการข้างเคียงคือชักครับ แต่แทนที่พนักงานแล้วก็หมอประจำคลินิกเนี่ยจะรีบรักษาหรือไม่ก็ส่งโรงพยาบาล ทั้งหมดเนี่ยกลับคิดว่าเธอโดนผีเข้า ทำให้การรักษาเนี่ยล่าช้าไปถึง สิบสอง ชั่วโมง และใช่ครับเธอชักอยู่ สิบสอง ชั่วโมงกว่าจะได้รับการรักษา แล้วผลการรักษามันก็ไม่ดีครับ เธอยังมีอาการเยอะแยะไปหมดเลย เดินก็ไม่คล่องเคลื่อนไหวตัวลำบาก จำเป็นจะต้องกายภาพ แล้วปัจจุบันก็ยังไม่เป็นปกติเลย ไม่รู้ว่าเธอจะกลับมาเป็นปกติได้อีกหรือไม่ วันนี้ครับผมก็เลยอยากจะหยิบยกเรื่องราวเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังนะครับว่าเธอเนี่ยได้ยาตัวไหนมันถึงชักแบบนี้ วิธีในการรักษามันจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ รวมทั้งอาการชักแบบนี้ทำไมมันถึงอันตราย และที่สำคัญครับ ถ้าใครที่เป็นหมอมาฟังเนี่ยอาจจะสงสัยอย่างหนึ่ง หรือไม่ก็คนธรรมดาทั่วไปจะสงสัยอย่างหนึ่งว่าชัก สิบสอง ชั่วโมงเนี่ยน่าจะไม่รอดแล้วนะ ทำไมคนคนนี้เขาถึงรอด เดี๋ยววันนี้วิเคราะห์ให้ฟังนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ เรื่องราวเนี่ยก็คืออินฟลูเอนเซอร์สาวท่านหนึ่งชื่อว่า Mee Flome นะครับ ผมไม่ทราบอายุของเขาที่แท้จริงนะครับ แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยเขาก็เป็นคนที่อายุน่าจะน้อยอยู่นะครับ แล้วก็มีผู้ติดตามทาง Instagram กับ TikTok เนี่ยประมาณสัก สองแสน คนก็คือเยอะเลยแหละ หน้าตาก็สะสวยนะครับ เขาเนี่ยได้ไป ผ่าตัดหน้าอกที่คลินิกชื่อว่าคลินิกสวีสนะครับ ในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือปีที่แล้วนี่แหละนะครับ แล้วปรากฏว่า เขาเนี่ยได้ยา ตัวหนึ่งเข้าไป แล้วหลังจากนั้นมีเกิดอาการชักครับ ที่สำคัญชักแล้วเนี่ย ทางคลินิก ก็มาดู เฮ้ย สงสัยเป็นผีเข้า พยายามปลอบอยู่ตั้งนาน บอกว่า เฮ้ย ผีมันไม่ดีนะ เข้ามาของเขา สงสารเขาเถอะออกไปเถอะ เนี่ยพูดอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆ นะครับ แล้วน้องเขาก็ยังชักอยู่เหมือนเดิม สุดท้ายนะครับ ผ่านไป สิบสอง ชั่วโมงเต็ม ถึงได้นำส่งโรงพยาบาล ไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ ก็ทำการรักษา น้องเขาโคม่าก็คือไม่ได้สติอยู่ประมาณสักเดือนหนึ่งอะนะครับ ตอนนั้นหมอก็แจ้งว่าสมองมันเสียไปเยอะแล้วอะนะครับ แล้วน้องโชคดีที่รอดแล้วฟื้นขึ้นมาได้ แต่ก็ไม่เหมือนเดิมครับ การเคลื่อนไหวผิดปกติไปหมดเลยนะครับ เดินไม่ได้ด้วยตัวเองต้องมีคนคอยพยุง แล้วก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า เพราะว่านี่ก็ผ่านมาเกินปีแล้วครับ น้องยังไม่ปกติเลย แล้วเท่าที่ผมดูเนี่ยไม่น่าจะกลับมาเป็นปกติได้อีกแล้ว นะครับ เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากจริงๆนะครับ แล้วก็ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องเขานะครับ แล้วก็คนที่ติดตามน้องเขาอยู่ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนต่างประเทศ แต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ถ้าใครสามารถแปลเป็นภาษาอินโดนีเซียได้ก็ช่วยแปลไปให้น้องเขาหน่อยนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มเข้าเรื่องกันดีกว่า ยาอะไรที่ได้เข้าไป วิเคราะห์อย่างนี้ครับ ที่คลินิกเนี่ย โดยปกติ โอกาสที่จะได้ยาสลบแบบดมเนี่ยมันแทบเป็นไปไม่ได้ เพราะว่ามันจะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมจะตัดเรื่องราวของยาสลบแบบดมไปหมดเลย นะครับ เพราะพวกนั้นเนี่ยจะต้องมีเครื่องมือเยอะแยะไปหมด นะครับ ก๊าซนำสลบเนี่ยมันเอามาไว้ที่คลินิกได้ยากนะครับ ต้องผ่านขั้นตอนหลายๆอย่าง ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาจะใช้ในคลินิกจริงๆนะ ก็เป็นยาอย่างอื่นที่เอาไว้ฉีดเข้าหลอดเลือดโดยตรง เช่น Propofol นะครับ ที่มันเป็นน้ำนมสีขาวๆ ซึ่งผมเคยวิเคราะห์ไปแล้วแหละ มีคนได้ Propofol แล้วเสียชีวิตเนี่ย เคยเล่าไปแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันไม่น่าจะทำให้ชักครับ ยกเว้นกรณีที่ได้เข้าไปเยอะๆเลยทีเดียวเนี่ย ได้แบบมหาศาล อันนี้อาจจะมีโอกาสทำให้ชักได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะต้องให้ยา Propofol ไปเป็นวันๆน่ะ มันถึงจะเกิดอาการแบบนั้นได้ ดังนั้นกรณีของน้องเขาเนี่ยผมไม่คิดว่าเกิดจาก Propofol แต่มันจะมีตัวหนึ่งครับที่ทำให้เกิดอาการแบบนี้ได้เลย นั่นก็คือยาชาที่เรียกว่าไลโดเคน นะครับ หรือกลุ่มเดียวกันเช่นบูพิวาเคน ตัวสองตัวนี่แหละครับ อาจจะเป็นตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ นะครับ ถามว่ามันมีไว้ทำอะไรยาชาตัวเนี้ย โดยทั่วไปนะครับมีวิธีในการใช้สองแบบยาชานะครับ เราจะใช้ฉีดเข้าไปตรงบริเวณที่เราทำการผ่าตัดเพื่อให้มันชา แต่ถ้าเกิดคุณฉีดเยอะจนเกินไป มันมีโอกาสที่จะเข้าสู่กระแสเลือดแล้วก็ไปถึงสมอง และ อาจจะทำให้มีปัญหาได้ครับ อีกแบบหนึ่งก็คือใช้ยาไลโดเคนนี่แหละ ฉีดเข้าหลอดเลือดโดยตรงนะครับ ถามว่าฉีดไปทำไม อ่า ตรงนี้หลายคนจะไม่รู้เทคนิคนี้ คือถ้าเราใช้ Propofol เพื่อให้สลบเนี่ยนะครับ มันจะแสบตรงหลอดเลือดมาก บางคนเนี่ยที่เป็นหมอดมยาบางบางบางคนนะเขาก็จะมีเทคนิคคือสมมุติว่าจะฉีดแขนข้างนี้นะครับ เข้าหลอดเลือดแขนข้างนี้เรารู้ว่าหลอดเลือดจะแสบแน่นอนเวลาโดน Propofol เราจะเอา tourniquet ก็คือสายยางมารัดแขนตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ อ่า พอรัดเสร็จปุ๊บเราก็จะฉีดไลโดเคนเข้าไปในหลอดเลือด เพื่อให้ตรงนี้มันชาทั้งหมดก่อน นะครับ พอมันชาหลังจากชาได้สักพักหนึ่งเนี่ยเขาก็จะแกะ tourniquet ออก แล้วก็ฉีด Propofol เข้าไป นะครับ มันจะได้ไม่แสบเส้นแล้วก็ได้สลบ ปัญหาของการทำแบบนี้คือสมมุติว่าฉีดไลโดเคนเกินขนาดก็จะเกิดปัญหาครับ ไลโดเคนเกินขนาดมันเป็นยังไง อาการแรกเลยนะ ผู้ป่วยเนี่ยจะมีเสียงหูวิงอ่ะวิงเข้ามาในหูเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มแบบพูดจาไม่รู้เรื่องไม่ชัดลิ้นพันกันอย่างเงี้ยนะครับ แล้วพอเป็นมากๆก็ชักครับ แบบกรณีของน้องเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเกิดจากยากลุ่มไลโดเคนหรือไม่ก็บูพิวาเคนเนี่ยมากที่สุดนะครับ มากที่สุด อาจจะเป็นเพราะว่าฉีดเข้าหลอดเลือดเยอะเกินไป หรือฉีดบริเวณที่ผ่าตัดเยอะเกินไปก็ได้ทั้งคู่นะครับ และอันเนี้ยมันมีวิธีในการรักษาพิเศษ สมัยก่อนคนจะบอกว่ารักษาไม่ได้ มันรักษาได้ครับ ถ้ามีอาการชักนะอ่ะแน่นอนเราจะต้องให้ยากันชักเดี๋ยวนั้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำว่าเป็นยากลุ่มเบนโซไดอะซีปีน เช่นลอราซิแพม ตัวนี้จะเป็นตัวที่เราฉีดเพื่อให้หยุดการชักให้เร็วที่สุดนะครับ แต่เนื่องจากถ้าเป็นจากไลโดเคนเนี่ย คุณไปหยุดอาการชักเนี่ย มันไม่ได้ทำให้ยาไลโดเคนหายไปจากร่างกาย มันก็ยังคงอยู่ในร่างกายของเรานี่แหละ ทำยังไงให้มันหายไปล่ะ ไลโดเคนเนี่ยมันชอบไขมัน มันก็จะวิ่งไปสมองเราได้เร็ว เพราะว่าสมองเราเนี่ยเป็นก้อนไขมันนะครับ ระบบประสาทเราทั้งหมดเนี่ยเป็นไขมันเป็นส่วนประกอบเยอะมาก ดังนั้นมันจะไปอยู่ตามนั้น วิธีในการรักษาคือเราต้องเอามันออกมาจากบริเวณไขมันนั้นให้มันไปจับกับอะไรสักอย่าง และถูกต้องครับ เราสามารถฉีดไขมันเข้าไปในร่างกายได้ แต่ไม่ใช่ไขมันทั่วๆไป มันจะมีไขมันทางการแพทย์ ชื่อว่า intralipid นะครับ เราจะใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ intralipid ฉีดเข้าไปในร่างกายนะครับ โดยขนาดที่ฉีดเนี่ยคือ หนึ่งจุดห้า มิลลิลิตร ต่อกิโลกรัมครับ หนึ่งจุดห้า มิลลิลิตร ต่อกิโลกรัมนะ ก็คือเอา หนึ่งจุดห้า ไปคูณน้ำหนักของเราเนี่ย แล้วก็ได้เท่าไหร่เนี่ย เราฉีดเข้าไปจำนวน มิล เท่านั้น ในระยะเวลา หนึ่ง นาทีนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำการฉีดต่อเนื่องยาวๆนะครับ เราจะเรียกว่า continuous infusion ในขนาด ศูนย์จุดสองห้า มิลลิลิตร ต่อกิโลกรัมต่อนาที ไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งอาการชักเนี่ยมันหยุดลงนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะว่าพอเราฉีดไขมันเข้าไปปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือยาที่มันยังอยู่ในเลือดเนี่ยมันจะมาจับกับไอ้ตัวไขมันที่เราฉีดเข้าไปนี่แหละ ทำให้ยามันไม่ออกฤทธิ์ที่ระบบประสาท แล้วในขณะเดียวกันเราก็ฉีดยากันชักเข้าไปนะฮะ ยากันชักลอราซีแปมถ้าฉีดไปแล้วแล้วมันไม่ได้ผล ก็จะมียาตัวอื่น เช่น เลวีไทราซิแทม เฟนิโทอิน ฟีโนบาร์บิทาล นะครับ วาลโปรเอต ก็มีตั้งหลายตัวที่หมอเขาจะเลือกใช้นะครับ แล้วจริงๆสุดท้ายถ้าไม่ได้ผลจริงๆ ไอ้ propofol นั่นแหละ ให้ขนาดสูงอาการชักก็หยุด ถามว่าถ้าเกิดเป็นกรณีเนี้ย ของน้องเขานะ วิธีในการรักษาอาการชักสมมุติเราอยู่ที่คลินิก และเราไม่มี Intralipid เพราะว่าไอ้ของพวกนี้มันมีในโรงพยาบาล เราไม่ค่อยมียาตัวอื่น เราทำไงดี เออ เราทำยังไงดี วิธีรักษาครับ ฉีด Propofol เข้าไปนั่นแหละ แล้วมันได้ประโยชน์สองอย่างพร้อมกันเลย Propofol เป็นไขมันครับ มันก็จะไปจับกับยาไลโดเคนได้ และ Propofol สามารถหยุดอาการชักได้ครับ ดังนั้น ยิงนกด้วยกระสุนนัดเดียวได้นกสองตัวพร้อมกันเลย แก้ไขได้ทั้งคู่นะครับ แต่มันจะต้องมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านของการดมยาสลบเป็นคนเฝ้าเสมอ ดังนั้นเนี่ยปัญหาจะอยู่ที่คลินิกนี้แล้วว่ามีแพทย์คนนั้นอยู่หรือไม่นะครับ ถ้าไม่มีไม่มีใครดูอันนี้แหละเสร็จแน่นะครับ เพราะว่ามันอันตรายสุดๆ นี่ก็เหมือนกับที่คลินิกเมืองไทยนะครับ เวลาจะไปดมยาสลบที่คลินิกใดๆทั้งสิ้น เราต้องดูว่ามีวิสัญญีแพทย์หรือแพทย์ที่เขาเชี่ยวชาญการดมสลบอยู่หรือไม่ เพราะถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันแย่มันเสียชีวิตได้นะครับ นี่คือการรักษา แต่ผมจะพูดอีกแง่มุมหนึ่งคือ อาจจะมีคนที่เรียนแพทย์มาสงสัยว่า เฮ้ย อาการชักเนี่ยมันเป็นจากยาตัวนี้หรือมันเป็นจากอย่างอื่น เช่น โรคหนึ่งที่เรียกว่า malignant hyperthermia นะครับ เพราะว่าถ้าใครเรียนแพทย์เนี่ยจะได้เรียนคำนี้เวลาที่ผ่านวิชาวิสัญญีนะครับ เพราะว่ามันจะมียาที่ใช้แล้วเกิดภาวะนี้ขึ้นมาได้ แต่บอกเลยครับว่าไม่ใช่ด้วยเหตุผลสองประการ ประการแรก ยาที่ทำให้เกิดภาวะเนี้ยมันไม่ได้มีใช้ในคลินิกทั่วไปครับ ดังนั้นโอกาสเกิดเนี่ยยากมากๆเลย แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ และ Propofol กับ Lidocaine หรือจะเป็นกลุ่ม Benzodiazepine ที่ใช้ หรือจะเป็นกลุ่มยาเฟนทานิลไม่ทำให้เกิดภาวะนี้ ดังนั้นเป็นไปไม่ได้ อันที่สองครับ ถ้าเป็น malignant hyperthermia จริงๆเนี่ย สิบสอง ชั่วโมงตายไปแล้วครับ ตายแล้วนะฮะ ชั่วโมงแรกก็ไม่รอดแล้วครับ ถ้าไม่ได้รีบรักษาด้วยยาแดนโทรลีนนะครับ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยมันจึงไม่ใช่ malignant hyperthermia แต่น่าจะเป็นผลจากยานี่แหละ แล้วยาที่ผมคิดน่าจะเป็นตัวไลโดเคนนะครับ ทีนี้ต่อมาปัญหาขั้นต่อมาก็คือ แล้วทำไมคลินิกถึงคิดว่าเนี่ยคือผีเข้า ตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งว่าคลินิกเนี่ยใช่หมอจริงหรือเปล่านะครับ เป็นหมอเถื่อน เป็นใครก็ไม่รู้แล้วไปแอบเรียนวิธีผ่าตัดหน้าอกแล้วมาผ่าหรือเปล่า มันถึงราคาถูกไง เนี่ยคือสิ่งที่น่ากังวลมาก เพราะว่าเราจะได้ยินข่าวอยู่เรื่อยๆนะครับว่าคลินิกเหล่านี้มีคนที่ไม่ใช่แพทย์ แต่ไปแอบเรียนวิธีแล้วมาทำ มีกระทั่งผ่าตัดเสริมหน้าอกมาแล้วนะครับ คือผ่าตัดเสริมหน้าอกเนี่ยไปเห็นแพทย์เขาทำกันเรื่อยๆปุ๊บเอามาทำเอง แต่พอเสริมเองปุ๊บ อ่ากรีดผิดชั้นเกิดปอดรั่ว เสียชีวิตก็มีมาแล้วนะครับ คือแทงมีดลึกเกินไป หรือว่าเลาะลึกเกินไปเข้าสู่เยื่อหุ้มปอดลมเข้าไปในนั้นปุ๊บคนไข้เสียชีวิตได้ถ้าเกิดไม่รู้นะครับ มันมีคนทำมาแล้วแล้วก็มีข่าวแบบนี้มาแล้ว แล้วก็มีข่าวว่าคนที่ไม่ใช่แพทย์อาจจะไปใช้ยาบางอย่าง ทีเนี้ย คุณก็ไม่รู้เลยสิครับว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครที่ไปคลินิกเพื่อทำการผ่าตัดอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นที่คลินิกนะ คุณศึกษาให้ดีๆเลยว่าคนที่ทำหัตถการให้คุณเนี่ยเป็นแพทย์จริงหรือเปล่า มีป้ายแขวนอยู่หน้าคลินิกอ่ะป้ายนี้เป็นคนคนเดียวกับคนที่รักษาคุณหรือไม่ คุณเอาชื่อไป search ไปค้นหาในเว็บไซต์แพทยสภามันจะต้องมีครับ แล้วจะต้องมีความเชี่ยวชาญเขียนไว้ในนั้นชัดเจนด้วยว่าสามารถประกอบโรคแบบนี้ ประกอบการรักษาแบบนี้ได้ นะครับ ทีนี้เนี่ย ไม่ใช่แค่นั้นครับ พอคุณรู้ว่าเป็นหมอจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าการผ่าตัดต้องมีการดมยา คุณต้องแน่ใจว่ามี แพทย์ที่เชี่ยวชาญทางด้านการดมยา หรืออย่างน้อยๆก็ต้องมี วิสัญญีพยาบาล ซึ่งสามารถดมยาได้ คืออย่างน้อยก็ต้องมีพวกนี้แหละ นะครับ มิฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าเฮ้ยคลินิกเนี้ยเขาทำหน้าอกราคาถูก เออดีไปทำนั่นแหละครับซวยแน่นะฮะจะโชคร้ายแน่ๆ เพราะคุณอาจจะเป็นหนึ่งในเหยื่อของ ธุรกิจแบบนี้นะครับ และผมกังวลมากเลยว่าคลินิกเนี้ยเจ้าหน้าที่หรือหมอที่อยู่ในนั้นอาจจะไม่ได้มาตรฐาน อาจจะไม่ไม่น่าจะใช่หมอด้วยซ้ำไป นะครับ เพราะหมอเห็นคนชักอ่ะไม่มีหมอคนไหนหรอกครับว่าคิดว่าเนี่ยผีเข้า ไม่มีเหตุผลที่จะคิดว่าผีเข้าเลยอ่ะ คือคนที่เขามีความรู้ด้านการแพทย์เขาเห็นปุ๊บอ่ะครั้งเดียวก็รู้ว่าชักอ่ะ ต่อให้เป็นนักศึกษาแพทย์ที่เพิ่งเรียนมาใหม่ๆก็ตามนะครับ ยังไม่ต้องเชี่ยวชาญขนาดเป็นผู้เป็นหมอเฉพาะทาง เราเห็นอย่างเงี้ยเราก็รู้แล้วว่าชัก ไม่มีคนไหนเราคิดว่าผีเข้า ดังนั้นเรื่องมาตรฐานของคลินิกเนี่ยผมสงสัยนะว่าอาจจะเป็นหมอที่ไม่จริง หรือไม่ฉะนั้นพนักงานในนั้นก็ไม่ใช่คนที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านของการแพทย์ นะครับ น่าเป็นห่วง อ่ะทีนี้เรื่องของการชักบ้าง ก็คงมีคนถามละ ว่าไอ้การชักนานๆเนี่ยมันไม่ดียังไงนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าการชักเนี่ย มันคือการที่ ในสมองของเราเนี่ยมีกระแสไฟฟ้าที่มันมั่วซั่วไปหมดเลย เซลล์ประสาทเนี่ยถูกกระตุ้น กระตุ้นมากๆมันก็ปล่อยสัญญาณปล่อยไปปล่อยมาเนี่ยมันจะทำให้เซลล์สมองมันตายครับ แล้วเซลล์สมองที่ตายแล้วมันตายแล้วตายเลย โอกาสที่มันจะฟื้นตัวเนี่ยยากมากๆ มันจะมีบางกรณีพิเศษจริง ซึ่งเซลล์ประสาทสมองมันสามารถสร้างใหม่ได้ แต่ว่ามันยากมากนะครับ ดังนั้นโดยส่วนใหญ่ถ้ามันตายแล้วมันก็ตายไปเลยนะมันถึงอันตราย แล้วไม่ใช่แค่นั้นครับ ในขณะที่เราชักเนี่ยร่างกายของเราจะมีการกระตุกใช่ไหมครับ ไอการกระตุกนี่แหละมันจะเป็นการใช้กล้ามเนื้อเต็มที่ แล้วกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะเกิดการสลายครับ เกิดกล้ามเนื้อสลายเราจะเรียกว่าเป็น rhabdomyolysis แล้วไอสิ่งที่ออกมาจากกล้ามเนื้อมันอันตรายทั้งนั้นครับ โพแทสเซียมออกมาเยอะๆ หัวใจหยุดเต้นครับ ถ้าเกิดเป็นไมโอโกลบินซึ่งประกอบอยู่ในกล้ามเนื้อไปที่ไตไตวายได้ครับนะฮะมันอันตรายอย่างนั้นเลยนะครับ แล้วกล้ามเนื้อพวกนี้ก็จะใช้ออกซิเจนไปเรื่อยๆ เนื่องจากว่ามันจะทำงานอยู่เรื่อยๆนะครับ พอใช้ออกซิเจนไปเรื่อยๆ เกิดอะไรขึ้น สมองก็ขาดออกซิเจนครับ คนไข้มันยังชักอยู่ กล้ามเนื้อในการหายใจมันไม่ทำงานครับ มีโอกาสขาดออกซิเจนสูงมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยการชักต่อเนื่องซึ่งมันมีศัพท์ทางการแพทย์เราเรียกว่า status epilepticus นะครับ อันนี้คือการชักต่อเนื่องไม่ยอมหยุด แล้วมันจะทำให้คนไข้เนี่ยแย่ถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับ แต่คงมีคนสงสัย เฮ้ย ชัก สิบสอง ชั่วโมง ไม่ตาย น่าจะตายไปนานแล้วนะ ทำไมถึงไม่ตาย เออ ตรงนี้น่าคิดแหละ ผมคิดว่าการชักของน้องเขาเนี่ยไม่ใช่การชักแบบต่อเนื่องครับ ในภาษาทางการแพทย์เราจะมีคำหนึ่งเรียกว่า generalized clonic tonic seizure ก็คือมีการกระตุกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยตลอดเวลาไอ้อย่างเงี้ยถ้าตลอดเวลาอย่างนี้จริงๆนะตายแล้วนะครับตายไปนานแล้วด้วยไม่ไม่ต้องรอสิบสองชั่วโมงอ่ะสิบสองชั่วโมงก็ไม่ฟื้นแล้วแต่ผมคิดว่าน้องเขาเนี่ยน่าจะเป็นการชักที่เป็นเป็นหายหายหรืออาจจะเริ่มจากการชักข้างหนึ่งก่อนข้างเงี้ยข้างขวาหลังจากนั้นลามไปข้างซ้ายถ้าเราไปดูวิดีโอของน้องเขาเนี่ยมันจะชักแบบชักชักแล้วก็หยุดชักแล้วก็หยุดอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับการที่มันชักแล้วหยุดชักแล้วหยุดเรื่อยๆเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นส่วนที่ทำให้น้องเขาอะรอดมาก็ได้นะครับแล้วบางคนชักชักหยุดหยุดอย่างเงี้ยแล้วมันจะเข้าสู่ภาวะหนึ่งนะครับเป็นการชักที่มันอยู่ในสมองแต่มันไม่แสดงออกมาที่ร่างกายเออมันชักตรงสมองถ้าเกิดเอาตัวเครื่องที่จับคลื่นสมองคือเครื่อง อี อี จี นะครับไปจับเนี่ยจะเห็นว่าในสมองคลื่นมันมั่วไปหมดเลยแต่ตัวยังอยู่นิ่งๆอ่ามันจะมีภาวะอย่างนี้ได้ภาวะอย่างเงี้ยก็จะไม่มีการเกิดกล้ามเนื้อสลายจะไม่มีการใช้ออกซิเจนเยอะๆนะครับแต่มันก็อันตรายอยู่ดีนะครับเพราะว่าการชักในสมองเซลล์สมองมันตายไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นเหตุผลที่น้องเขาชักสิบสองชั่วโมงเนี่ยแล้วยังไม่ตายผมคิดว่าน่าจะเป็นการชักชักหยุดหยุดซะมากกว่านะครับไม่ใช่ชักตลอดต่อเนื่องเพราะแบบนั้นต้านน่าจะตายจริงๆแล้วแหละนะครับ แล้วพอไปรักษา น้องเขาเนี่ยก็รักษา อยู่เดือนหนึ่งอะโคม่าอยู่เดือนหนึ่งก็คืออาจจะต้องให้ยาเพื่อที่จะให้น้องเขาหยุดชักนะครับใส่ท่อช่วยหายใจนะครับมีการดูระดับออกซิเจนดูระดับคาร์บอนไดออกไซด์ที่คาร์บอนไดออกไซด์มันจะเพิ่มขึ้นจากการที่เขาใช้กล้ามเนื้อในการเกร็งเยอะๆนะครับแล้วก็ดูว่าในร่างกายมีเกลือแร่ผิดปกติจากภาวะกล้ามเนื้อสลายหรือยังนะครับมีโพแทสเซียมสูงมีฟอสฟอรัสสูงอะไรอย่างนี้หรือยังนะครับแล้วมีค่าเอนไซม์กล้ามเนื้อครีเอตินฟอสโฟไคเนสเนี่ยสูงขึ้นหรือยัง นะครับถ้าสูงขึ้นก็ต้องให้สารน้ำเพื่อไปล้างมันออกมาการรักษาชักก็อย่างที่บอกไปถ้าเป็นจากไลโดเคนก็จะมีการให้ Intralipid นะครับให้ยากันชักต่างๆนะครับแล้วที่เหลือ ภาวนาครับ หวังว่าจะตื่นขึ้นมาโดยมีความเสียหายต่อสมองน้อยที่สุด ได้แค่นั้นจริงๆนะครับ อ่ะแต่น้องเขาก็ ผ่านพ้นตรงนั้นมาได้ แล้วตอนนี้ก็อยู่ในขั้นกายภาพนะครับ กายภาพเนี่ยยากมากเพราะมันจะต้องให้สมองส่วนที่ยังไม่เสียเนี่ยมาทำหน้าที่แทนส่วนที่เสียไปนะครับ แล้วน้องเขาเนี่ยโชคดีที่อายุยังน้อยอ่ะอย่างน้อยสมองมันยังพอจะแก้ไขเรื่องราวพวกนี้ได้จะมีความยืดหยุ่นสูงซึ่งเราจะเรียกภาวะนี้ว่ามี brain plasticity หรือ neuroplasticity ที่สูงนะครับมีความยืดหยุ่นสูงพอสมควรมันก็เลยทำให้ สมองเนี่ยมันยังไม่ได้เสียไปยังรอดได้อยู่แล้วโอกาสที่จะกายภาพแล้วกลับมาดีขึ้นมากกว่าคนอายุเยอะเนี่ยมีสูงกว่านะครับถ้าเป็นคนสูงอายุขนาดนี้แบบ หกสิบ เจ็ดสิบ แล้วมีการชักแบบนี้นะไม่รอดแล้วนะครับน่าจะแย่ไปแล้วน่าจะสมองตายไปแล้วด้วยซ้ำไปแต่น้องเขายังโชคดีที่มันยังพอรอดมาได้นะครับ อ่ะนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับกรณีของ น้อง Mee Flome นะครับ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ถ้าใครที่คิดจะไปทำศัลยกรรมไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คลินิกนะครับ ดูดีๆอย่าดูแค่ราคาโปรโมชั่นหรืออย่าดูเพียงเพราะเขาจ้างเราไปรีวิวคลินิกของเขา โดยให้เราบอกว่าเฮ้ยเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์ใช่ไหม เราไปใช้บริการผ่าตัดฟรีนะครับที่นี่ผ่าตัดจมูกฟรีแต่ขอถ่ายทำวิดีโอด้วยนะ อย่างเงี้ยคุณต้องระวังให้ดีแล้วแหละ แล้วไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนนะครับตรวจสอบ หมอที่มีป้ายอยู่ข้างหน้าจะต้องเป็นหมอคนเดียวกันกับคนที่รักษาคุณ ถ้ามีการดมยาสลบหรือฉีดยาในกลุ่ม Propofol จะต้องมีผู้เชี่ยวชาญอีกท่านหนึ่งที่ไม่ใช่หมอท่านนั้น ต้องเป็นหมออีกคนหนึ่งหรือไม่ใช่มันก็ต้องเป็นพยาบาลวิสัญญี อีกคนหนึ่งไม่ใช่หมอที่ผ่าตัดคุณเพราะหมอที่เขาผ่าตัดคุณเขาไม่มีเวลามานั่งดูหรอกว่าคุณเกิดอะไรขึ้นแล้ว แล้วเขาจะแก้ไขได้ยังไงในเมื่อเขาผ่าอยู่ นะครับมันต้องมีสองคนช่วยกันอย่างน้อยๆนะ นะครับ โอเควันนี้ผมก็เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับจะไปหาหมอที่ไหนอย่างไรตรวจสอบให้ชัดเจนก่อนไม่ฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวแบบนี้ มันก็คงจะมีให้เราได้ยินอีกเรื่อยๆนะครับวันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ